เดี๋ยวผมจะเข้าไปสัมภาษณ์ยายนะครับ ว่ามากี่โมง แล้วก็วันนี้ได้เยอะไหม แล้วก็ยายชื่ออะไร นี่นะครับ ยาย
จ้ะ
ยายชื่ออะไรเนาะ
ชื่อนางหลง
นางหลง
พรหมมาศ
พรหมมาศ อายุกี่ปียาย
ห้าสิบโอ้เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าปี
จ้า
อยู่บ้านเลขที่
เจ็ด
เจ็ดหมู่ที่
หนึ่ง
ตำบล
กุดหวาย
อำเภอ
สิโข
จังหวัด
สุรินทร์
สุรินทร์ยายหลงพรหมมาศ
จ้า จ้า
ยายมีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ
เอ้ยยายมีเบอร์โทรศัพท์ไหมบอกหน่อย
ยายไม่เคยมีโทรศัพท์ต้องมีแต่ลูกหลาน
บอกเคยมีถ้าเขาอยากได้แมงดาอยู่ทำยังไงเนี่ย
<laughs> นั่นนะมีแต่ลูกหลาน
โอเค
มากับลูกกับหลานทั้งหมดแหละ
มามีแต่ลูกหลานมาเลย
จ้า
ทั้งเบิดนี่เลย
จ้า
อ๋อยายหลงเคยว่าบอกว่ามีแต่พี่น้องเด้อมานี่
มากับพี่น้อง
มีแต่พี่น้องมีแต่ลูกแต่หลาน
พี่น้องหลาน
สิบคนสิบคนมาตั้งสิบคนเลย อ่า เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสดๆเลยตรงนี้นะครับ
ยายหาทุกวันไหมคะ
จ้า
โอ้หาทุกวัน
วิธีการสอนแมงดา
เลยหาทั้งบ้าน
ของ
บ้านใจ
อ่าบ้านดนตรึบตำบลกุดหวายอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
โอ้ เราไปหาฝั่งอื่นด้วยไม่ได้หาแต่ทางนี้
อ่านี่นะครับผมก็ได้มา ดูชาวบ้านนะครับชาวบ้านที่บ้านนนตรึบ
โดนซื้อ
ตำบล โดนตรึบตำบลกุดหวายอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับได้มาเจอยายท่านหนึ่งนะครับเนี่ยกำลังหา หาแมงดา แล้วก็แมงตัดเต่า
ตับเต่า
ใช่ไหม
แมงกะเต่าแมงตับเต่า
เออแมงตัดเต่า ดูนะครับ
จนนา
เนี่ยกำลังซ่อนอยู่นี่คือยายหลงเด้อ ยายหลงนามสกุล
ผมมาก
พรหมมาศ
ดูชุดยายซะก่อนนะ
ดูชุดยายนี่เซ็กซี่ไหมเซ็กซี่ไหม
ยาย safety มากยาย safe มากเพราะว่ามันมีปลิง
เซ็กซี่ไหม อ่า ดู
ต้องมีชุด safety กันปลิงเกาะ
อือฮึ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดากันแดดด้วย ยา <laughs> ของกันแดดอย่างดีเลย นะครับอ่า โอ้ลงไปลึกว่านั่นตี
หอย
หอยครับหอยเออโยนเอ้ยหลับแม่นคัก หลับแม่นคักเลย
มืออาชีพมากเลยยาย
เจ้าครูใหญ่ สิบสิบสิบ
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่าได้หรือไม่ได้เอาแวบโอ้โห ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แมงตัดเต่าทั้งแมงดาเลย อืม โอ้โหยายหาเก่งแท้ ยายได้บ่ยาย ยังไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ
เนี่ยยายต้อง safety อย่างดีดูดูถุงเท้าดูกางเกงยายเด็
โอ้กลัวกระปิงกัดบ่ กระปิงเคยกัดยายไหมกระปิงอ่ะ
กาดหมูเต่า
มันกัดกัดแล้วเลือดไหม
เลือกคือกัด
ฮะ
ตาก็ต้องเลือก
เลือดคือกันถ้ากัด
จ้ะ
อืม โอ้ยายได้หอยด้วยเด้อนี่
หอยกับปลา
เนี่ยโอ้
โอ้เยอะเลย
ยายขายแมงตะเตายังไงเป็นโลบ่
ถ้าเป็นกิโลล่ะยาย มันไม่ถึงกิโล
มันถึงกิโล มันได้โอ้ ตั้งนี่มันนี่
มันหายากนะ
ยายหลงพรมมาก
ทงมาศ
พรมมาศพรมมาศ
นี่เนี่ยทง
อายุเจ็ดสิบห้าปี
จ้า
โอ้ยผมจะล้ม อายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
จ้า
แข็งแรงสู้ยายไม่ได้
แข็งแรงสู้ยายไม่ได้นะเนี่ยคนบางคนเนี่ย มาหาแมงดา
จ้า
ตามใต้อ่างลำพอก
จ้า
เอาไปกินบ่ยายหรือเอาไปขาย
ขายก็ขายกินก็กิน
ขายก็ขายขายตัวละสิบบาท
จ้า
นะครับ โมง
มา หลายชั่วโมงแล้ว
มาตั้งแต่เช้าเลยบ่
จ้า
ยายชื่ออะไร ฮะ ยายมีชื่อไหมเนี่ย
มีจ้า
ชื่ออะไร
ชื่อนางหลง
นางหลงนางหลงนางหลงนางสกุล
จ้า ชื่อยายหลงยายมาศ
ฮะ
พรหมมาศ
สมมาตร
พรหมมาศ
ยายหลงยายหลงพรมมาศ อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ยาย
เจ็ด
บ้านเลขที่เจ็ดหมู่ที่
หนึ่งสิบเจ็ดสิบเจ็ด
บ้านเลขบ้านเลขที่สิบเจ็ดเด้อหมู่ที่
หนึ่ง
หนึ่ง
จ้า
ตำบลกุดหวาย
จ้า
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ยายหลงบุญมากยายหลงเนี่ยอายุเท่าไหร่น้อยยายหลงเนี่ย
อายุเจ็ดสิบ
ฮะ
เจ็ดสิบห้าแล้ว
เจ็ดสิบห้าแล้ว
จ้า รุ่นง่ายดก
มาหากี่นี่ได้แล้วนี่
นี่แหละ
ตัวอะไรเขาเรียกอะไร ตัวแมงดา แมงดาใช่ไหมครับ นี่คู่นี้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะนี่นี่คู่นี้ มีได้ปลาด้วยเนี่ย
ในหนึ่งวันนี่จะได้ประมาณเท่าไหร่
หนึ่งวันเหรอคะ สิบกว่าตัวก็มีไม่ได้ก็มีค่ะมันหายาก
อ๋อ
อ๋อได้แล้วตัวหนึ่งไหนครับดูหน่อย เรียกอะไรเนี่ยจะให้เป็นตัวยาวๆให้มันยาวๆขึ้นอย่างนี้ได้ไหม
ลิง
ฮะ
มันต้องมันต้องไอ้นี่เอง
มันจะยืดของมันเองดอกนั่นนะใช่ไหมเนี่ย
เออ เนี่ย กินได้ไหมนี่ครับ
ถามว่ากินได้ไหมเขาไปหาซื้อค่ะ
ใครจะกิน
เนาะ
เขาเอาไปเป็น
ใครจะกล้า โอ๊ย นั่นไงติดขาไหม
เนี่ย นี่
นั่นไงมันดูดขาอยู่นั่นน่ะ
ฮะ ไอ้นี่ดูดขาด้วยนะ
นั่นไง
เ
เออ
ฮ้ย
ฝั่งนี้
นี่
นี่ไง
มันดูดขา
นั่นแหละค่ะ เอ้ย
นี่ฝั่งนี้เห็นไหม
ตรงหน้าขาตรงนั้นเลยค่ะ อุ้ยดูแกยากด้วยนะ
เฮ้ยมันมีเลือดด้วย
ดูดเลือดเนาะ
ไอ้ตัวนี้มันจะใหญ่
อุ้ย
ปลาหมึก
เฮ้ย
ปลาหมึก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย
ปลาหมึก
อุ้ยตัวยังใหญ่
ปลาหมึก
เฮ้ย
อะ
ปลาหมึกครับปลาหมึก
ปลาหมึก
เมื่อกี้มันยืดตัวยาวมากเลยอะ
เฮ้ ย
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
อุ้ย มันดูดบ้างไหมคะมันเกาะเราบ้าง
มันได้
เกาะค่ะ
ไหมอะ
เกาะเกาะเกาะเหรอ
อุ้ย
เนี่ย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 มันต้องมีสูตรด้วยนะ เนี่ยต้องมีสูตรด้วย เนี่ยแล้วก็เดินถอยหลังแล้วก็ย่ำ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 อย่างเงี้ย แล้วก็มันจะลอยขึ้นมา
อ๋อมันจะตื่นตัวมันก็จะ
เออมันตื่นกลัวแล้วมันจะลอยขึ้น
ลอยขึ้น
นะ เนี่ยดูนะครับ นี่คือวิธีการทำ ง่ายไหม ว่าง่ายก็ง่ายว่ายากก็ยากนะ เมื่อยคือกันเด้อแบบนี้ โอ้
กว่าจะได้แต่ละตัวเหนื่อย
คอยดูนะคะคอยลุ้น
กว่าจะได้
ค่ะ
คอยลุ้นนะเยอะไหม
แต่ละตัว มาแล้วมาแล้วมาแล้วบ้านโนนตึ๊บ
ค่ะ
ตำบล
กุดหวายค่ะ
กุดหวายอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาหา เขาเรียกว่าหาแมง แมงดา
ใช่ค่ะแมงดาแมงตับเต่า
แล้วแมงแล้วก็แมงตัดเต่า นะครับ นี่นะครับชาวบ้านประมาณกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบคนพอดีเลย สิบคนพอดีเลยนะครับเนี่ย
แสดงว่าแถวนี้มีหมดเลยเหรอคะ
ค่ะ ก็มีค่ะ
เนี่ย เขาขายเป็นตัวป่ะครับ
ใช่ครับตัว
ตัวหนึ่งเท่าไหร่
ตัวละสิบบาท
ตัวตัวละสิบบาท
ใช่
อืม
หาแต่ห้าโมงห้าโมงเช้าคางออกมา
นี่อุ นี่ได้มาแล้ว โอ้
อันนี้ตัวหอม
ตัวนี้หอมใช่ไหมครับแมงดา
แมงดามันมี มันมีขา มีปีก
ตัวใหญ่ไหมครับได้ตัวใหญ่ไหม
มันก็
เอาตัวเล็กครับเอาตัวเล็กมันหอม
ตัวมันก็จะขนาดนี้
อ๋อตัวเล็กๆถึงหอม
มันจะมีตัวผู้ตัวเมีย
อ๋อ นี่ นี่เขาเรียกตัว
ตัวผู้
อ๋อวิธีการทำต้องต้องเหยียบ
นี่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 เขาเรียกว่าแมงดานี่นี่
ไหนครับแมงดา อ๋อ พากันมาทั้งหมู่บ้านเลยบ่นี่
ไม่ค่ะบางคนเขาก็มาบางคนก็ไม่มา
บางคนก็มาบางคนก็ไม่มาอ๋อ
แล้วแต่วัน
แล้วแต่วันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มาทุกวันไหม
ก็ทุกวันค่ะ
มาทุกวันเลย
โอเค
ได้ไหม
ไม่ได้
ยังไม่ได้ อะไรก็เอานั้นเนาะแมงตับเต่า